Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงา เราอ่านให้ฟัง การสำรวจอวกาศกับเทคโนโลยีและสตรีเบื้องหลังความสำเร็จระดับจักรวาล ความมหึมาของเอกภพนั้นดึงดูดให้มนุษย์โลกตัวเล็ก รู้สึกสงสัยใคร่รู้ และต้องการหาคำตอบในเรื่องราวลึกลับอันน่าค้นหา การที่มนุษย์ค้นพบความจริงที่ว่าโลกไม่ใช่ดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะได้นั้น ไม่ใช่อาศัยเพียงโชคช่วยเท่านั้น แต่ต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยีและบุคลากรผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา มาช่วยระดมความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมสุดล้ำ เพื่อส่งออกไปหาคำตอบในระดับจักรวาล วันนี้อยากจะชวนทุกคนมารู้จักกับเรื่องราวเทคโนโลยี ซึ่งเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์อันน่าสนใจ พร้อมกับเรื่องราวของเหล่า Miss Universe ซึ่งไม่ใช่นางงามจักรวาลนะครับ แต่เป็นฉายาที่เราอยากจะตั้งให้กับเหล่าสตรีผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการสำรวจอวกาศ ที่ช่วยให้มนุษย์นั้นได้ศึกษาองค์ความรู้ใหม่ๆ และรู้จักเพื่อนบ้านดาวเคราะห์และดาวบริวารต่างๆ ดีมากยิ่งขึ้นครับ หากพูดถึงเทคโนโลยีอวกาศหรือ Space Technology คนส่วนใหญ่นั้นมักนึกถึงจรวดหรือยานสำรวจต่างๆ ทั้งที่จริงๆแล้ว เบื้องหลังของการได้มาซึ่งเทคโนโลยีอวกาศสำคัญ ที่ช่วยให้เราสำรวจพื้นที่นอกเหนืออาณาเขตของโลกได้มีมากกว่านั้นครับ เราจึงขอหยิบยกเกร็ดอันน่าสนใจ รวมถึงเบื้องหลังของสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำ ที่ช่วยให้เรารู้จักความกว้างใหญ่ของอวกาศได้มากขึ้นครับ ก่อนที่มนุษย์จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าสามารถเดินทางไปถึงดวงจันทร์ด้วยอพอลโล สิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโครงการนี้ ต่างก็ต้องใช้เวลากับการศึกษา ค้นคว้า วิจัย ทดลองรวบรวมทฤษฎี และข้อมูลจากหลากหลายศาสตร์มาประยุกต์เข้าด้วยกัน ทั้งดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา รวมถึงคณิตศาสตร์ ซึ่งมีความสำคัญมากต่อการคำนวณความแม่นยำในการส่งเทคโนโลยีต่างๆ ขึ้นสู่อวกาศ ในวิถีวงโคจรที่เหมาะสมที่สุด และมีความปลอดภัยต่อนักบินอวกาศมากที่สุด โดยหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ภารกิจอพอลโล สิบเอ็ด สำเร็จนั้น มีแคทเธอรีน จอห์นสัน หญิงสาวเชื้อสายแอฟริกันอเมริกา นักวิจัยอาวุโสของนาซารวมอยู่ด้วยครับ ซึ่งหากย้อนกลับไปในอดีต เธอเป็นนักวิจัยทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามมนุษย์คอมพิวเตอร์ โดยเครื่องมือสำคัญที่เธอใช้คำนวณและการตรวจสอบวิถีวงโคจรของกระสวยอวกาศในโครงการอพอลโล สิบเอ็ด คือคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ คอมพิวเตอร์ทรานซิสเตอร์เชิงพาณิชย์เครื่องแรก และเป็นคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม ลำดับที่สี่ เป็นรุ่นน้องของคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม หนึ่งหกสองศูนย์ ซึ่งถูกสร้างในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบ ขึ้นชื่อในเรื่องของการประมวลผลเร็วที่สุดในช่วงเวลานั้น นิยมนำมาใช้ในงานด้านวิศวกรรมยานบินอย่างมาก คอมพิวเตอร์รุ่นนี้มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบัน โดยนักวิทยาศาสตร์ใช้คำนวณจนได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่ทำให้ยานสำรวจอวกาศอพอลโล สิบเอ็ด ลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ได้อย่างปลอดภัย และส่งผลให้นีล อาร์มสตรอง กลายเป็นบุรุษคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ได้ในวันที่ สิบ กรกฎาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองครับ นอกจากนี้การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อออกแบบซอฟต์แวร์สำหรับการทำภารกิจของอพอลโล สิบเอ็ด ของมาร์กาเร็ต แฮมิลตัน อีกหนึ่งอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ หญิงสาวอีกคนที่เป็นอีกชิ้นส่วนฟันเฟืองที่ช่วยให้อพอลโลขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ โดยเธอได้ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ในโครงการนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเคยทำงานพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อพยากรณ์สภาพอากาศที่ เอ็ม ไอ ที หรือ Massachusetts Institute of Technology หรือสถาบันเทคโนโลยี Massachusetts มหาวิทยาลัยชื่อดังด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมของสหรัฐอเมริกามาก่อนครับ อีกหนึ่งหญิงสาวที่เก่งกาจในการใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผลตัวเลขสำหรับการออกแบบเทคโนโลยีอวกาศอีกคน นั่นก็คือโดโรธีน วอน เธอเคยเป็นครูคณิตศาสตร์เชื้อสายแอฟริกันอเมริกันที่เข้ามาทำงานกับคณะกรรมการที่ปรึกษาแห่งชาติด้านการบิน เอ็น เอ ซี เอ ซึ่งต่อมาก็กลายเป็น NASA ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในตำแหน่งนักคณิตกร เธอได้ศึกษาภาษาฟอร์ทรานในการเข้ารหัสในเครื่องคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ ได้สำเร็จ ทำให้เธอนั้นได้ตำแหน่งวิศวกรคณิตศาสตร์ของอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ โดยโดโรธีได้ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ รวมถึงวิศวกรที่มีชื่อเสียงมากมาย และต่อมาเธอก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนร่วมในโครงการสเกลที่ส่งดาวเทียมดวงแรกของอเมริกาขึ้นสู่อวกาศ เราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีอวกาศต่างๆ ล้วนสร้างขึ้นจากเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์และบุคคลเบื้องหลังมากมายเลยครับ ซึ่งก็มีความหลากหลายอาจจะไม่ใช่แค่เพศหญิงหรือเพศชาย แต่ว่าเกิดจากคนหลายคนที่มีความสนใจและใฝ่รู้ในเรื่องเดียวกัน นั่นก็คืออวกาศอันกว้างใหญ่ และยังมีเบื้องหลังอีกหลายท่านที่มีส่วนช่วยผลักดันวงการวิทยาศาสตร์ด้านอวกาศที่เรายังไม่ได้กล่าวถึง ซึ่งก็ยังคงทำงานเพื่อสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ มากกว่าเทคโนโลยีอวกาศที่ก้าวล้ำ แต่อาจเป็นนวัตกรรมที่รุดหน้าไปไกลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึง ไม่แน่ครับสุดท้ายแล้ว มนุษย์อาจจะได้รับรู้ถึงการดำรงอยู่ของเอกภพและความลับแห่งจักรวาลได้ในสักวันหนึ่งครับ จาก เอ็น เอส เอ็ม Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน